สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเจ๊ น้องกาย
<laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่จังหวัดระนองค่ะ
อ่
ละ
และที่สำคัญ
า
นองละยองละยา
คือ ระนองอย่างเดียว
ลอง
ที่สำคัญคือระนองเนี่ยต้องหลายคนต้องรู้ว่าน่ะมันเป็นแหล่งเมืองน้ำแร่ใช่ไหมคะวันนี้เราจะพามาแช่น้ำแร่แบบว่าฮารูฮาราค่ะ
อ๋อ ฮารุฮาราเหรอคะ
ใช่ค่ะเราอยู่กันที่นี่นะคะ
แร่แช่น้ำนม
Namnong Hot Spa Wellness Center ค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาจะทำเป็นห้องสปาแบบโอ้ยดีงาม
ค่ะ
แต่ว่าจะดียังไงเนี่ยเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะไปค่ะ
น้ำแร่กรุ่นให้อุ่นกายสบายตัว นองทานทั่วน้ำแร่รินยิ้มอับแช่ ฮอตร้อนกรุ่นชุ่มฉ่ำชื่นมิเชือนแช สปาแลน้ำแร่ใสไหลวารี
โอ้โหแม่แอนนี่แต่งกลอนสดได้ดีมาก
เขาแต่งค่ะเขาอ่านไปแล้วทนไม่ไหวแล้วฉันอยากจะแช่น้ำ
อ่ะ
เข้ามาแล้วค่ะจะบอกว่าการแช่น้ำแร่เนี่ยนะคะก็จะช่วยเราหลายอย่างเลยทั้งช่วยแบบผ่อนคลายกล้ามเนื้อระบบไหลเวียนโลหิตช่วยให้เราผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสนะคะช่วยรักษาโรคบางโรคได้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ โอ้ทำไมหม่าม้ารู้ดีจะขนาดนี้ฮะ
เปล่าค่ะเมื่อกี้อ่านมา
<laughs> ออกมาอ่านนี่มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ เข้ามาแล้ว
ใช่ค่ะเขาก็จะมีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะให้เปลี่ยนตรงนี้เลย
อ๋อให้เปลี่ยนตรงนี้เลยนะคะ
แล้วก็ขอแอบชะโงกดู
อ๋อนั่นนะมีห้องอ๋อเป็นสระว่ายน้ำเลยนะอ่ะเข้าไปดูนิดนึงก่อน
โอ้ มาม่าหนูจองสระนู้นกับกาย
ไหนคะ
มาม่าอยู่สระนี้ไปเลยหนูว่าจอ้งสระนู้นหนูจะไปปรับเป็นน้ำอุ่นปกติ
นี่ โอ เอ
ไม่ได้
อนี่มีห้องซาวน่าด้วยนะนี่เห็นไหม
หนูไม่สระ
นี่ไงอ่ะไปเปลี่ยนชุดกันก่อนดีกว่า
รีบเปลี่ยนดีกว่าค่ะ
เย้
ดื้อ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 
<laughs> อย่าถ่ายมากโป๊
ใช่ฮะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วใช่ปะคะต่อไปเนี่ยก็คือเป็นกฎของที่นี่เลยว่าทุกคนจะต้องอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้เรียบร้อย
อ๋อก่อนลงสระนะฮะโอเคก่อนลงบ่อ
ใช่ค่ะเพื่อจะได้สะอาดไงคะ
อ่า ขอดูด้วยไม่ได้เหรอฮะ
ไม่ได้
ตอนนั้นเลย
อันไหน
อันนู้น
อันนู้นไม่มีน้ำ
สระเล็ก ก็เปิด
มีน้ำที่ไหนเรา นี่ลงสระใหญ่เลยนี่เขาก็มีพ่นน้ำอยู่แล้วนี่อันนี้เป็นชุดที่เขามีให้อยู่แล้วนะคะ กายอ่ะเดี๋ยวจากกายจะลงแล้ว ค่อยๆแตะแตะเยอะๆแตะเยอะๆแล้วขึ้นแตะเยอะๆแล้วขึ้น
อันนี้
อย่าพักนานพักนานจะไม่มีประโยชน์นะ
ได้แล้วปรับตัวได้แล้ว
ปรับตัวได้แล้วอ๋อ
มาจะตีโป่ง
มาจะตีโป่ง
โอ้ยมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น
เหรอตอนนี้ มาม่าสามารถลงมาได้คนแรกค่ะเพราะมาม่าเนี่ย เป็นไงฮะตอนนี้ทุกคนรู้สึกยังไงบ้าง
สบายตัวค่ะ
แล้วน้องเกมเมื่อไหร่จะลงล่ะคะเนี่ยหนูลงมาที่ ปัญหาเยอะนะคะคนอื่นเขาไปถึงไหนแล้ว
แช่เท้าเลย
ตอนนี้นะคะ
โอ๊ย
ลงไปครึ่งขาเลยมันจะได้เร็วๆหน่อย
ไม่ใช่มันเป็นแผลแล้วมันโดนน้ำร้อนแล้วมันแสบ
โอ้ยปัญหาเยอะจริงๆ เป็นไงกายโอ้ยกายเหมือนว่ายน้ำเลยค่ะ
นี่ป๊าป๊ารู้เปล่า
ค่ะ
น้ำแร่ที่นี่นะคะติดอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะ
อ๋อเหรอคะ
เป็นอันดับ1 ใน 3ของโลกนี้ทีเดียวเลยเหตุผลเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะน้ำแร่ที่เนี่ยมีแต่แร่ธาตุธรรมชาติล้วนๆไม่มีกำมะถันเจือปนเพราะฉะนั้นคือแบบว่าสะอาดปลอดภัย
ทำไมอ่ะ อ๋อที่อื่นจะเหม็นๆใช่ไหมฮะ
ใช่เหม็นไข่เน่าอ่ะเคยได้กลิ่นไหมเหม็นเหมือน
อ๋อ กรรมฐานนะกรรมฐานแต่ที่นี่เป็นไงคะ
นี่น้ำแร่ล้วนๆ
อ๋อ
ได้ลงไปได้ครึ่งขาแล้ว
โอเค โอเค
ทั้งขาแล้ว
มีแล้วข้างๆนะคะมันมีเป็นแบบปล่อยลมออกมาด้วยนะ ฮะเห็นไหม
อย่ากุดตี้
แต่คุณซีนวดหลังอะมามานวดหลังอยู่เหรอคะ
ถ้าเกิดว่ามันมีฟองมันจะสนุก
นวดก้นอยู่
<laughs> นวดก้นอยู่
มันนวด
อะไรนะกะเก
ถ้าเกิดมันมีฟองอะมันจะสนุกกว่านี้
สว่า อ๋อถ้ามีฟองเหรอฮะ
จะเล่นฟองใช่ที่พักอะ
ใช่
โอ้โห
อ๋อ
โอ้ฟองแบบ
ฟองมันพูนแบบแล้วกำแพงเลยอ่ะ
ยังไงนะที่พักทำไม
ตอนที่พักอะ มันมี
ที่โรงแรมเดอะ
ใช่มันมีอ่างใช่ไหม
กาล่า
แล้วหนูว่ากดสบู่ไปประมาณ5 ปืดอะ
อ๋อตีฟองเต็มเลย
แล้ว ก็ มันมีจากุซซี่อะ
ใครยังไม่ดูคลิปก็ ไปดูคลิปกันด้วยนะเดี๋ยวแปะไว้ให้
แล้วมันก็แบบน้ำมันไม่ถึงครึ่งของอ่างแต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนเอ้ยถ่ายไม่น่าถ่ายตอนนั้นน่ะฟองมันยังไม่พูนมากที่สุด
แช่กันสบายเลยนะขอตัวแช่แป๊บหนึ่งเนาะ
สบายตัวมากเลยค่ะ
สบายไหมครับกาย
สบาย
สบายไหม
ถ้าใครอยากมาอย่างนี้นี่ราคาไงเท่าไหร่
ก็ถ้าเป็นบ่อรวมนะคะก็คนละ250 บาทไม่จำกัดเวลาค่ะมีครบหมดทั้งผ้าขนหนูห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าห้องอาบน้ำเรียกว่าไม่ต้องพกอะไรมาเลยนะคะแต่ก็ถ้าใครไม่อยากแช่บ่อรวมก็จะมีบ่อส่วนตัวนะคะก็เก็บชั่วโมงละ800
อ๋อ โอเค
บาทแช่ได้ 2 คนค่ะ
เป็นห้องต่อห้องโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปนวดต่อกันแล้ว
ใช่ค่ะที่นี่นะนอกจากแช่น้ำร้อนเขาก็มีบริการนวดด้วยค่ะ
โอเคค่ะ เราก็มาถึงห้องนวดแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแม่แอนจะถอดโชว์ไปเรือเก่งไง
ชุด เหลือแต่กางเกงในตัวนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะถ่ายไม่ได้แล้วนะคะโอเค
เอาเหรอถ่ายไม่ได้เหรอเขารอดูกันอยู่ตรงนี้
เจอกัน เจอกัน
ใช่ละ
บ่อที่นี่รีดเส้นอย่างดี เคลิ้มเคลิ้ม
แม่แอนก็ตื่นยัง สบายมากเลยเนาะ
ลืมตาไม่ขึ้นสบายมากเลยคุณหมอที่นี่ลงน้ำหนักดีมาก
อ่ะถ้าใครสนใจแบบนี้ก็มาได้ที่ไหนคะ
มาได้ที่ Namnong Hot Spa Wellness Center ค่ะ
ค่ะตรงข้ามกับน้ำพุร้อน
รักษาวารินค่ะ
โอเคจังหวัดระนองนะคะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย